สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ก็หลังจากที่ มีการปิดปรับปรุงเกมนะครับแล้วก็พบว่า มันก็ยังมีบั๊กเพื่อนๆเมื่อวานผมเล่นเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิเมื่อเช้านะครับผมเล่นไปก็มีเด้งออกจากเกมนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาพัฒนาหรือว่าเขาไปแก้ไขอะไรบ้างเนาะอันนี้เรา ก็ไม่พูดแล้วกันนะครับเพื่อนพวกเราก็น่าจะชินกันแล้วเนาะกับการปิดเซิร์ฟไปปรับปรุงเนี่ยนะครับกลับมาก็ แทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะครับ วันนี้ก็มีจี้ข้างล่างเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเรา มาดูว่ามีจี้อะไรบ้างนะครับ ก็มีสองจี้เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆมีอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension นะครับ ก็ทั้งสองตัวก็จะเป็นในรูปแบบของการวาร์ปหรือว่าการ drop นั่นเองเนาะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องดีกว่าเนาะก่อนที่จะมาดูว่า มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูความสามารถของ ของที่ข้างล่างที่เข้ามาใหม่สองชิ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวแรกนะครับเพื่อนๆอ่าดู limited แล้วกัน เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนไม่แสดงผลเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างก็คือได้รับ marble หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับก็คือตกเมืองได้ตังค์แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าแล้วก็ หลังจากนั้นก็เคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ของฉันก็คือกลับเมืองเนาะ ผมอยากได้นะครับตัวนี้มันอารมณ์แบบเหมือนเรืออวกาศว้าผมผมไม่มีตัวนั้นนะครับว่าจะทำตัวนี้แหละ แล้วก็อันที่สองนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองสี่แปดนะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง อ่าแล้วถ้าตกเมืองได้ไหมอ่ะ ก็คูเมืองคูณแล้วก็เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์ค และย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับก็ อารมณ์เหมือน อ่าก่อสร้างแบบว่าสุ่มนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนตัวแรกอะครับมันไม่ได้เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนส่วนตัวนี้มันจะสุ่มสร้างแลนด์มาร์คนะครับ อ่า ตัวนี้มีเมืองคูณนะครับ อีตัว เรือ advance นี่มีเมืองคูณ แล้วก็มี Dimension นะครับ ก็คือย้าย เอ๊ะ มันก็แบบ อยากได้ทั้งสองอะเพื่อนๆ แต่ว่า ผมอยากได้เรืออวกาศวาร์ปแล้วก็ อยากได้ตัวตัวนี้นะครับ อยากได้ตัวลาดตระเวนนี่แหละ แล้วก็ไปทำเอาเมืองคูณให้มันเอาก็ได้ มันก็ drop เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่รองเท้า drop เอาไม่เป็นไรนะครับ เรามีรองเท้า drop ก็ จะทำนะครับ เดี๋ยวอีเวนต์นี้ผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเปิดของฟรีมาเพื่อนๆนะครับ ได้ A บวกมาสองชิ้น แล้วก็ A มาหนึ่งชิ้นนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวกลัวมันล็อก A นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอันไหนเข้ามาบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเรืออวกาศ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนี่คืออะไรของกูเนี่ย แล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบ double wing นะครับ มีอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ อ่า ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อนว่าไอตระกูล แปนเนี่ยนะครับ มันมีเวอร์ชัน dark หมดแล้วเนาะ มันมีเวอร์ชัน dark หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครยังไม่มีจริงๆ หรือว่าอยากทำไว้เล่นก็แนะนำเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าใครมี แล้วมีพอเล่นแล้วนะครับ ก็รอเวอร์ชัน dark ดีกว่าเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า มันมีเวอร์ชัน dark กันหมดแล้วเนาะนะครับ ที่ข้างล่างที่เข้ามาในวันนี้มันมันเป็นอ่า มันไม่ได้เป็น dark กับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ <coughs> แล้วก็มี top สี่นะครับเครื่องรางเข้ามาด้วยเนาะ มีปืนกักขังหลุมดำนะครับ มีบอททาสีกำแพงเหล็กนะครับ อันนี้มีป้องกันการทาสีนะครับ แล้วก็มีเรืออวกาศ drop นะครับ มีหมัดเพชรเข้ามาด้วยเนาะสำหรับใครที่ ไม่มีหมัดเพชรนะครับ ก็ทำได้เนาะเอามาไว้ป้องกันพวก debuff ต่างๆนะครับ ส่วน ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกชิ้นมันมี dark หมดแล้วเนาะนะครับ ส่วนใครที่ <coughs> อยากเล่นหรืออยากทำมาเล่นก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Limited Edition กันบ้างนะครับ ก็แบบนี้ มี Limited เข้ามาเยอะเลยนะครับอ่าเพื่อนๆมีจี้นี้เข้ามาด้วยเนาะผมลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ มีอุปกรณ์ เขียนแบบ double wing เออบอกไปแล้วนี่ว่า ก็คือตัวนี้มันมีว่าเอ่อมี dark แล้วนะครับ มี dark หมดแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมาทำ เรือ อวกาศลาดตระเวนอะไรนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าปิด Limited ใช่ไหม อ๋อ เวอร์ชันธรรมดาหรือ limited ก็ได้นะครับ ก็จะรับ ออฟล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณไปนะครับ อันนี้ก็คุ้มนะครับเพื่อนๆ เป็นออฟที่ เหมาะ กับตัวนี้นะ ตัวแรกนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีเมืองคูณแล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับ มันมีเมืองคูณแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เราใส่ออฟอื่นดีกว่าเนาะ วิธีการตามหานะครับ ก็ตามหา อุปกรณ์เขียนแบบ A บวกนะครับ สองชิ้น แล้วก็ เครื่องยนต์ไอพ่น A สามชิ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่า อืม ไปดูร้านค้ากันก่อนนะครับ เพื่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจเข้ามาบ้าง ก็มีร้าน flash sale เข้ามานะครับ มี เท่าไหร่นี้ หกสิบเก้าบาทนะครับ รับ สามร้อย เพชรบวก A บวกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีร้านค้าลึกลับ กี่กล่อง เจ็ดกล่องนะครับ ปกติมันแปดกล่องนะเพื่อนๆ หกสิบเก้าบาทเนาะ ก็ ผมเปิดของฟรีมาได้สองชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะปิดเท่าไหร่นะครับ อยากใช้เพชรเพื่อนๆ คือดองเพชรมาหลายเวนแล้วนะครับ ไม่ได้ทำสักที มีแต่อีเวนต์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เอามาทำอีเวนต์นี้แล้วกัน อ่า วิธีการตามหาผมก็บอกไปแล้วเนาะนะครับ เออ ลืมดูนะครับว่ามัน มันใช้กี่ชิ้นนะ มันใช้ทั้งหมด อ๋อ สี่ชิ้นนะครับ ก็ เราได้ S มาแล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราไปดู แพ็กเกจอะไรเข้ามาขายบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็มี ลูกบาศก์ นกเพนกวินซากุระเข้ามานะครับ ก็ ก็คือเป็นเพชรนั่นแหละ หกร้อยเพชร สาม ยี่สิบเก้าบาท ก็ ไม่รู้คุ้มไหมนะครับ ผมว่าไม่คุ้มเนาะ แล้วก็นี่แหละนะครับ ส่วนใครไม่ปิดนะครับ ก็ สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ ร้านค้าแสงนะครับ มีออฟเข้ามาขายเป็นออฟวิกตอรี่นะครับ แล้วก็ออฟ ล้มละลาย มีเมืองคูณเข้ามาด้วย ใครต้องการเมืองคูณนะครับ ออฟที่น่าสนใจก็คือเมืองคูณนี่แหละเพื่อนๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็งอโค้งยังอยู่นะครับ ส่วน กล่องอัญมณี costume ก็ยังอยู่นะครับ อันนี้แนะนำให้รอไปซื้อในอีเวนต์ดีกว่าจะถูกเนาะ background ยังอยู่ frame ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วน rune ก็ยัง ยังมีเหมือนเดิมเนาะ <coughs> อ่ะ ไม่พูดเยอะนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามา เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มสุ่มกันเลย รอไม่ไหวแล้วนะครับ อีเวนต์ลูกอมดาวนี่ ถ้าไม่มาศุกร์นี้ก็ ขี้เกียจรอแล้วเพื่อนๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ มานะครับเพื่อนๆ ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ หมดไปเท่าไหร่เนาะ มาครับ ดอกแรก ยังไม่มาครับเพื่อน ขอปิดน้อยๆเพื่อน วันศุกร์อยากเก็บเพชรไว้ทำเว้นเผื่อมีการ์ดตัวละครดีๆเข้ามานะครับ ก็ผมเพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่เข้ามานะครับเพื่อนๆ เพิ่งโทรศัพท์เพิ่งมาถึงเมื่อวานเนาะนะครับ ก็ อัปดงอัปเดตอะไรเรียบร้อยนะครับ พอเข้าเกมเศรษฐีนะครับ ปรากฏว่าเพชรกับเงินมัน มันหายนะครับ ก็ตกใจเนาะ ก็เลยไป หาความรู้นะครับมาว่า เออ มันไปไหนนะครับ มันไปไหน เขาบอกว่ามันแยกกันนะครับ ระบบ iOS กับ Android เนาะ เราก็เลยตกใจนะครับ เพราะว่า ดีที่ยังไม่ได้ลบ เกมจากเครื่อง Android ทิ้งนะครับ ก็ยัง ตอนนี้ผมก็อัดคลิปจากเครื่อง Android นะครับเพื่อน ก็ลบแอปหลายอย่างออกไปหมดเลยนะครับ ก็เลย มีพื้นที่ในการ บันทึกหน้าจอเนาะนะครับ เฮ้ย มันไม่ออกเลยนะเนี่ย A บวกเนี่ย หมดไปห้าร้อยแล้วเนี่ย มาหน่อย มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย มาหน่อย A บวก A บวก เฮ้ย ไม่ได้ทำเว้นนานอวยหน่อยดี เดี๋ยวผมก็ รออีเวนต์ลูกอมดาวมานะครับ หรือว่าอีเวนต์การ์ดตัวละครมาผมก็จะ อ่าใช้ เพชรในระบบ Android ให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มเก็บในระบบ iOS เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเก่าผมมันไม่ไหวแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึง มันมันนานแล้วเพื่อนๆ สี่ปีแล้วนะครับ เอ้ย A บวกมันไม่มาเลยนะเนี่ย ก็ซื้อ iPhone มานะครับเพื่อน จุกๆ สามหมื่น ก็ ลงทุนไปนะครับ หวังว่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้ทำไม A บวกมันไม่มาวะเนี่ย เป็นคลิปสุ่ม เครื่องรางครั้งแรกของผมเลยหรือเปล่าเพื่อนตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ผมไม่เคยได้สุ่มให้เพื่อนๆดูเลย A บวกมันล็อกผมหรือเปล่าเพื่อนๆได้ของฟรีมามันล่อหรือเปล่าเนี่ย หมดไป หนึ่งพัน แล้วนะ A บวกยังไม่ออกเลยนะครับ มา ไม่เป็นไรนะครับ เราสู้นะครับเว้นนี้ เอ้ยเพื่อน มาหน่อย หมดไปหนึ่งพันเออมามาสามชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีกห้านะครับเพื่อน ไม่อยากปิดเยอะนะครับกลัว การ์ดตัวละครดีๆมานะครับ วันศุกร์กลัวการ์ดตัวละครดีๆมา เสียดาย เก็บเพชรมาตั้งหลายเว้นนะครับ ลูกอมดาวนี่ก็แกงนักแกงหนานะเพื่อนๆแกงทุกเว้นนะครับ หวังว่า มันน่าจะมีอะไรที่ว้าวนะเพื่อนๆเพราะว่า รู้สึกมันจะครบสี่เดือนแล้วนะ รอบรอบนี้นะครับของลูกอมดาวเนาะ ปกติมันจะต้องมาตั้งแต่ วันที่ยี่สิบหกเดือนที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือครบสามเดือนเนาะแต่ว่าในไทยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเซิร์ฟไทยมัน มันไม่ได้ fix ว่ามันจะต้องมาทุกสามเดือนนะครับ อืมมันก็มีบวกลบบ้างบวกลบ สิบวันบ้างอย่างเงี้ยนะครับ สิบห้าวันวันบ้างเนาะ เฮ้ย ไอ้บวกฮัลโหล เออ ได้มาสี่แล้วนะครับเหลืออีกสี่เพื่อนๆตอนนี้เราหมดเพชรไปหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยบาทเอ้ยแปดร้อยเพชรนะครับ ก็ได้ไอ้บวกมาสองชิ้นก็ตก พันละชิ้นน่ะเพื่อนๆ เอ่อ ขอของฟรีในลัคกี้บ้างดิ เอ้ย มามาเพื่อน ไปครับผมไปต่อครับเหลืออีกสี่ชิ้นนะครับ เรามาดูว่าเราจะปิด เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็ เว้นนี้นะครับ มันก็ถามว่า ดีไหมมันก็ไม่สู้ เว้นของจี้ดาร์กนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ ไม่มีแปลนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับเอ้ยมาแล้วอีกหนึ่งนะครับเป็นห้าแล้ว ไม่ใครไม่มีแปลนเล่นก็ทำได้นะครับเพราะว่า สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเป็น เรืออวกาศนะครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายนะครับ มาเออ หกแล้วครับอีกสองชิ้นนะครับ อีกสองชิ้นสองชิ้นเพื่อน อีกสองชิ้นสองชิ้นแต่ A ไม่รู้ครบหรือเปล่านะ ตอนนี้ ขาด A ก็ไม่ไหวนะล็อก A กูไม่ไหวนะเนี่ย เออเดี๋ยวขออนุญาตไปขายจี้เครื่องรางแป๊บนึงเพื่อนๆมันเต็มนะครับ อืมฮึมฮึมฮึม ยองไว้เยอะนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำตั้งหลายเว้นนะครับ เพราะตั้งแต่จี้เครื่องรางดาร์กอุปกรณ์เขียนแบบดับเบิลวิงนั่นแหละนะครับ ผมทำ อุปกรณ์เขียนแบบดับเบิลวิงแล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ดาร์กรอบนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ มาละมา โอ้ แสงตั้งสามชิ้นนะเพื่อน อะไรวะ มาหน่อย ไม่อยากปิดเยอะ เดี๋ยววันศุกร์ ตัวละครโหดๆมาไม่มีเล่นนะเนี่ย มาหน่อยเพื่อน เอบวกอีกสองชิ้น มา มาหน่อย เฮ้ย ไม่มาเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ สองพันแปดร้อย แล้วนะครับ ลัคกี้มาสักอันสิ ในบวกเนี่ย นะครับ ผมเคย มีดวงกับลัคกี้นี้นะครับ คะแนนตรงนี้แหละ ได้ A บวกออกดีมากนะครับ แต่ถ้าถ่ายคลิปผมไม่รู้ว่ามันจะออกดีหรือเปล่านะ อาจจะแบบว่าครั้งแรกที่สุ่มให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ อาจจะเกลืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมันขึ้นชื่อเรื่องดวงซวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำจี้หรือว่าทำการ์ดเนาะ ไม่เคยปิดน้อยกับเขาสักทีนะครับ การ์ดนี้ต้อง สองหมื่น สามหมื่น อัพนะครับ ส่วนจี้นี่ก็ หกพัน เจ็ดพัน นะครับ เคยยุสุดก็หมื่นกว่านะครับเพื่อน ชิ้นเดียวนะ เอ้ย เอบวก มาหน่อยเพื่อน เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย อยากปิดแล้ว เร็ว ไปเติมดีไหมวะ ไปเติมเอา A บวกที่มันมาขายนะเพื่อนๆ มันจะได้เซฟเพชรเราเนาะ เดี๋ยวหาอีกสักชิ้นแล้วก็ไปเติมดีกว่าไหม อันนี้ก็หมดไปจะจะสามพันแล้วนะครับ มา สุ่ม ลัคกี้ก่อน เผื่อมันมี เฮ้ย ได้ เอ มา ไม่เอา จะเอา เอ บวก เอ บวกมาเพื่อน เอ บวก เอ บวก มาเถอะ มาเถอะ เร็วเร็ว ชิ้นเดียวเดี๋ยวกูไปเติมก็ได้เพื่อน อ้าว เอ มานะครับ เมื่อกี้สองชิ้นนะครับ แต่ผมอยากได้ เอ บวก อยากได้ เอ บวกเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับเพื่อนว่า เราเหลืออะไรบ้างนะครับ ก็เหลือ เอ บวกสองชิ้นนะครับ สาม สี่ สิบสอง ก็ครบแล้ว เอ ครบแล้วนะครับ เหลือ เอ บวกสองชิ้น เฮ้ยเพื่อนมาหน่อย สองชิ้น มันมาล็อกอะไรเนี่ย เห็นกูไม่ทำหรือไง มึงมาล็อกกูเนี่ย เออ อีกหนึ่งชิ้น สุ่มไปเลยไหม มา สุ่มไปเลย ไหนๆก็เสียเพชรแล้วนะครับ เออ เพื่อนมาหน่อย หมดสี่พันแล้วเนี่ย ปิดเถอะ ปิดเถอะ พี่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ แต่อยากได้ติด ไอ ดี ไว้นะครับ เพราะมันได้ออฟเมืองคูณด้วย เดี๋ยวเพื่อน คือผมไม่อยากไปเติมเอา เอ บวกนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะเติม ลิมิเต็ด เอ้ย เออ ปิด เฮ้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูค่าเสียหายกันนะครับ เพื่อนผมมี หนึ่ง เอ้ย สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเนาะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ก็ หมดไป สี่พันห้า ใช่ไหมวะ เออ ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อน เพราะว่าปกติแต่ละชิ้น ของผมก็ไม่เคยต่ำกว่า ห้าพัน อยู่แล้วนะครับ เวนนี้ก็ถือว่าเป็นเวนที่ ที่ดีนะครับ เรามาแลกกันเลยดีกว่า ค่อยๆแลกนะครับเพื่อน เดี๋ยวแลกผิด โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ผมจะเอาเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปเนาะนะครับ ส่วนอุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension ผมว่า เราใช้แปลนนี้แล้วก็ไปใช้รองเท้า Dimension ดีกว่านะครับ ไปใช้รองเท้า Dimension ดีกว่าเนาะ มัน มันกับ เมือง เหมือนกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะ เอ้ย เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ skill รองเท้ากับ ตัวนี้มัน มันไม่เหมือนนี่หว่า อีตัวนี้มันมีตกเมืองแล้วคูณเนาะ แล้วก็ค่อย มันเป็นความสามารถของ เอ่อ กระโดดนะเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนบัตรเชิญกระต่ายกระโดดนะ มันก็จะไม่ทับกันนะ นะครับ ก็แลกไปเลยละกันเนาะ เอ่อ ออฟคู่คีมา เดี๋ยวผมลอง ไปเติม limited ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีตังค์หรือเปล่านะ limited เราก็จะเติมแค่ชิ้นเดียวพอนะครับ อืม มันต่างกันยังไง แพ็ค limited แพ็ค แพ็คโบนัส หนึ่งบวกหนึ่ง limited edition บวกหนึ่ง ก็ เออ มันก็ราคาเท่ากันนะครับ ก็เติมแม่งนี้ไปเลยนะครับ เผื่อทำอีกชิ้นหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆผมก็ เติม limited มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า บาท ก็ได้มาสองชิ้นก็ จริงๆมันมีชิ้นเดียวนะครับ แต่เราใช้สองชิ้นจะเป็นไรนะครับ เผื่อทำอีกหนึ่งชิ้นเนาะ ก็มาแลก limited ก่อนเลย เฮ้ย อ๋อ นี่ไง มันมี limited เรืออวกาศ drop ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้ <laughs> เราก็จะได้อัพอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเติมอันนี้ไปแล้วก็ แลกตัวนี้ไปด้วยนะครับ อ่ะ แลกไปเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราได้ เอ่อ คืออะไรอ่ะ มัน มัน ติดเหรอ หรือว่ายังไงวะ อ๋อ ต้องถอนออกก่อนใช่ไหม ถึงจะแลกได้ มา มันถือดิ อะไร เดี๋ยวนะ มันบอกว่า ไอเทมวัตถุดิบต้องการแลกเปลี่ยน กำลังใช้งานยกเลิกใช้งานแล้วค่อยลองใหม่ อ๋อ ก็มันบอกว่าผมกำลังใช้งานอยู่เพื่อน ต้องถอนออกก่อน ถึงจะแลกได้นะครับ นะ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ สำหรับ เวนนี้ก็ปิดประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่เยอะ เนาะ ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมมาแลกออฟก่อนแล้วกัน ก็เว้นนี้ก็มาทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ สำหรับคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะ ใครที่ยังไม่มีแปลนดีๆเล่นเลยนะครับ แนะนำเป็นแปลนนี้นะครับ อ่า ไหนวะ แนะนำเป็นแปลนนี้นะครับ อ่า อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเนาะ ตัวนี้มันเล่นได้ advance แล้วก็เล่นได้หลากหลายกับทุกตัวเลยนะครับ ส่วนใครที่ อ่า เป็นสายวิก ผมก็แนะนำเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ double wing ละกันเนาะ ส่วนพวกนี้ก็ มันไม่ได้จำเป็นมากเพื่อนๆนะครับ แค่มีตัวนี้มันก็สามารถเล่นได้แล้วเนาะ ผู้เล่นใหม่ก็แนะนำเนาะ ส่วนใครที่มีแปลนแล้วผู้เล่นใหม่ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องแนะนำเลยนะครับ ก็คือ หมัดเพชรนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ตัวละครที่มันมี debuff เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้อง มีหมัดเพชรไว้กัน debuff นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีเวอร์ชัน dark แล้วเนาะ ใครที่ อ่า อยากทำมาเล่นก่อนก็ทำได้นะครับ รำคาญขี้มูลตอนนี้ขี้มูลกำลังเยอะนะครับ เว้นก่อนหน้านี้มันมีขี้มูล มานะครับ ขี้มูลก็กำลังเต็มเซิร์ฟนะครับ ก็เอาตัวนี้มาป้องกัน เอฟเฟกต์อันตรายของขี้มูล แล้วก็ของไกอาอย่างเงี้ยนะครับ ของแจวอนที่เป็น costume ได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่มารับชมจนจบเนาะนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ